เรียนอาจารย์ที่เคารพกับผมนายกุศลภูคลองทุ่งนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทที่เจ็ดนะครับ ข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง จงหาผลบวกของเลขฐาน สิบหก โดยแสดงผลลัพธ์เป็นเลขไบนารี กอไก่ ศูนย์เก้า ฐาน สิบหก บวกด้วย เอฟ เอ ฐาน สิบหก นะครับนำ ศูนย์เก้า มาบวกกับ เอฟ เอ ดังนี้ครับ คือ ดังนี้ครับ แสดงนี้คือ สิบเก้า คือมาจาก เก้า ก็ทำให้เป็นฐาน สิบ ก็ได้ สิบเก้า ครับนำ สิบเก้า ลบออก สิบ สิบ ก็คือ A ครับ ได้เท่ากับ เก้า นะครับ แล้วก็ ทำ เก้า ที่เป็นฐาน สิบ นำ เก้า ให้มาทำให้เป็นฐาน สิบหก แล้วก็ใส่ เก้า ทดไป หนึ่ง ก็คือ ทดไปที่ตรง ศูนย์ ครับ แล้วก็ต่อมาขั้นต่อมาขั้นที่สองก็คือนำ ศูนย์ บวกด้วย สิบห้า สิบห้า มาจาก F นะครับ แล้วก็บวกด้วยกับ หนึ่ง คือตัวทดนะครับ แล้วก็เท่ากับ บวกกันได้เท่ากับ สิบหก หาร สิบ สิบหก ก็เท่ากับ G G ก็ เปลี่ยนจากฐาน สิบ เป็นฐาน สิบหก เราก็ใส่ G ลงมาครับ ทีนี้เราก็แปลงแปลงเป็นไบนารีได้อย่างนี้คือ สิบหก ก็แยกออกเป็น เก้า ก็จะได้ เลขไบนารี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด ก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วน เก้า ก็คือแปลงได้ เลขไบนารีอย่างนี้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อมาข้อขอขอไข่นะครับ หนึ่ง เอ เอฟ ฐาน สิบหก บวกด้วย สอง บี เจ็ด ฐาน สิบหก ครับนำมาบวกกันดังนี้ครับ คือ F ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ ฐาน สิบ ครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบหก ครับ เท่ากับ หก แล้วก็ทำเป็นฐาน สิบ ก็ได้ สิบหก ใส่ไป หก ทดไป หนึ่ง ครับ ต่อมา สอง คือ สิบ บวกด้วย สิบเอ็ด ก็คือ A บวก B ครับ บวกกับตัวทดอีก หนึ่ง ครับ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ฐาน สิบ แล้วก็ เท่ากับ ยี่สิบสอง ลบ สิบหก นะครับ คือลบให้ ให้เป็นฐาน สิบหก คือได้เท่ากับ หก แล้วก็ทำให้เป็นฐาน สิบหก ได้เท่ากับ สิบหก ใส่ หก ทดไป หนึ่ง นะครับ นำ หนึ่ง มาบวก สอง ครับ คือ หนึ่ง บวก สอง บวกกับตัวทดอีก หนึ่ง ก็คือเท่ากับ สี่ ฐาน สิบ ใส่ สี่ ลงไปครับ แสดงการแสดงเป็นเลขไบนารีได้ดังนี้คือ สี่ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หก คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หก คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับ ดังนี้ครับ ต่อมาข้อ เจ็ดจุดสอง จงหาผลต่างของเลขฐาน สิบหก โดยแสดงผลลัพธ์เป็นเลขไบนารีครับกอไก่ นะครับ A สองฐานสิบหกลบ เจ็ดสิบแปดฐานสิบหก นำมาลบกันได้ดังนี้นะครับ คือ นำสองลบแปดก็คือสองลบแปดไม่ได้ก็ต้องมายืมจาก A นะครับ เป็นสิบสองลบแปดเท่ากับสี่ฐานสิบก็ทำให้เป็นฐานสิบหกคือสี่ฐานสิบหกใส่สี่ลงมาครับ A ยืมไปหนึ่งก็จะเหลือเก้านะครับ นำเก้ามาลบออกเจ็ดเท่ากับสองฐานสิบทำก็จะได้เท่ากับสองฐานสิบหกใส่สองลงมานะครับ แสดงเลขไบนารีได้ดังนี้นะครับ คือสองก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับ สี่ก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ ขอไข่นะครับ ข้อขอไข่ก็คือ ดี แปด เอ ฐานสิบหกลบ เอ ศูนย์ สี่ ฐานสิบหกนะครับ นำมาลบกันได้ดังนี้นะครับ คือ A ก็คือสิบนะครับ ลบออกสี่ก็เท่ากับหกฐานสิบทำก็จะเท่ากับหกฐานสิบหกใส่หก ลงไปนะครับ แล้วก็สองนะครับ ต่อมาขั้นที่สองก็คือแปดนะครับ แปด แปดลบออกศูนย์เท่ากับแปดนะครับ ฐานสิบเท่ากับ ฐานแปดฐานสิบหกใส่แปดเข้าไปนะครับ ต่อมา d d คือสิบสามนะครับ ลบออก a a คือ สิบนะครับ สิบสามลบออกสิบเท่ากับสามฐานสิบเท่ากับสามฐานสิบหกใส่สามนะครับ แสดงเลขไบนารีได้ดังนี้ครับ คือสามก็คือ สามตัวนี้ครับ คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งครับ แปดตัวนี้คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับ หกตัวนี้คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับ ต่อมาข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ จงแสดงการหารเลขไบนารีแบบไม่มีเครื่องหมาย โดยให้ตัวตั้งเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวหารเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ทำได้ดังนี้ครับ คือนี้ครับ นี่ก็คือตัวหารตัวตั้ง แล้วก็ นี่เป็นเศษการหารบางส่วนนะครับ เศษที่เหลือจากการหารคำตอบคือตัวนี้ครับ ผมก็จบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ